สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสโลงเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ power ของ ทาร์ป นะครับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ สภาพสวยนะครับ กล่องครบนะครับ มาพร้อมกล่องนะครับ ใช้งานปกตินะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ สภาพเครื่องประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ มาสวยๆนะครับ สวยๆนะครับนี่ครับ กล่องครบนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ ร้านนรัญศักดิ์นะครับได้เข้ามาชมได้เลยนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ สามารถขับ สิบแปด ได้ แปด ดอกนะครับ ยี่สิบเอ็ด ได้ แปด ดอกนะครับ ในแท่นเดียวกันนะครับ ในแท่นนี้เลยนะครับ แล้วก็ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นข้างละสี่อย่างเดียวนะครับ ข้างละหนึ่งข้างละสองข้างละสามข้างละสี่ได้หมดนะครับ เลือกที่เราเลือกการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับร้านนรัญศักดิ์นะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับนะครับ สินค้าของวันที่สองเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ สัญญาณเข้าก็ทั่วไปเรานะครับ เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแจ็คโฟนนะครับ สัญญาณออกนะครับ จะเป็นขั้วก็ได้นะครับ หรือจะเป็น speakon นะครับ ลูกค้าเลือกการใช้งานได้นะครับ ถ้าเราต่อ bridge นะครับเสียบช่องนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปุ่ม soft เครื่องนะครับ ไม่ต้อง soft นะครับ ทำงานเต็มที่เลยนะครับ อันนี้ mono stereo นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้เบเกอร์นะครับ เบเกอร์ไฟนะครับ ปลั๊กไฟก็เสียบเข้าได้เลยนะครับ ปกตินะครับ นะครับ เล่นเบสนะครับ สิบแปด แปดดอกนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหานะครับ เอาไปขับเบสสงกรานต์นี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีเครื่องก็รีบเข้ามานะครับ มีแค่ท่านเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนนะครับว่าจะเป็นหน้าร้านหรือทางออนไลน์นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวโปรนะครับ จะแรงกว่าตัวตัวตัวธรรมดานะครับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับ ถ้าเป็น เก้าศูนย์ศูนย์สอง ธรรมดานะครับ ไม่มีโปรนะครับกำลังเครื่องจะต่างกันนะครับห้าข้างละห้าร้อยวัตต์นะครับ ต่างกันพันวัตต์นะครับ กำลังจะต่างกันพันวัตต์นะครับผม อันนี้นะครับไฟต่ำก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้นะครับร้อยเก้าสิบร้อยแปดสิบเล่นได้นะครับ เครื่องแท่นนี้นะครับ อันนี้นะครับ อ่าโปรนะครับ พันพันหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบที่แปดโอห์มนะครับ ต่อข้างนะครับอ่า แปดโอห์มก็ข้างละหนึ่งนะครับ ข้างละสองนะครับกำลังอยู่ที่สามพันนะครับกำลังจะมาแล้วนะครับสามพันต่อข้างนะครับ อ่าแล้วก็ ข้างละสามนะครับ ถ้าสิบแปดข้างละสามกำลังก็จะอยู่ที่สี่พันสามร้อยห้าสิบวัตต์วัตต์ อาร์ เอส นะครับวัตต์ อาร์ เอส นะครับ แล้วก็ถ้าสองโอห์มนะครับกำลังจะเพิ่มขึ้นมาห้าพันวัตต์ นะครับ อ่านะครับ ต่อได้เลยนะครับ น้ำหนักก็ประมาณสิบสามกิโลนะครับ ต่อได้เลยนะครับสิบแปด แปดดอกนะครับ ข้างละสี่ไปเลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีเครื่องเปิดสงกรานต์นะครับ รีบเข้ามาจัดนะครับ เดี๋ยวไม่ทันเปิดอ่าสงกรานต์นี้นะครับ นะครับ มีแค่แท่นเดียวนะครับ มาเมื่อวานนะครับ ผมก็เลย รีบนะครับ ไม่ใช่ว่ารีบอะไรนะครับ รีบมารีวิวนะครับ ให้ลูกค้านะครับ เผื่อบางท่านที่กำลังมองหานะครับ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเนี่ยตอนนี้ on เครื่องนะครับเนี่ย ไฟก็จะกระพริบนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะ reset นะครับ ตัวนี้ยังไม่ทันได้ใช้งานนะครับเนี่ยครับนี่ครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ รอ reset แป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ไฟก็จะแตะ นะครับนี่ครับ อันนี้ใช้งานได้ได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ตัวนี้เสนอราคาอยู่ที่นะครับ ตัวนี้เสนอราคาอยู่ที่สามหมื่น สามหมื่นสามพันบาทนะครับ เอาไปเลยนะครับสามหมื่นสามพันบาทนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ก่อนสงกรานต์นี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีเครื่องรีบรีบเข้ามาจัดนะครับสามหมื่นสามพันบาทนะครับ เข้ามาสอบถามได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ สามหมื่นสามพันบาท อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีตีเทิร์นได้นะครับมันจะเป็นหม้อแปลง นะครับ หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ ตีเทิร์นได้เหมือนเดิมนะครับ ทั่วไทยเลยนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ตอนนี้ก็ของก็ส่งได้ปกตินะครับลูกค้าก็รีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหลังส่ง ใกล้สงกรานต์นะครับ เรื่องอ่าขนส่งก็จะช้านิดนึงนะครับ ผมที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับสามหมื่นสามพันบาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวมาลองแนวเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ครับลองแนวเสียงกันดูนะครับ ก็คร่าวๆนะครับพอ เปิดเพลงนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อ่า เป็นลิขสิทธิ์นะครับ ก็จำเป็นก็ต้องเปิดเป็นรีมิกนะครับ ขออภัยลูกค้าด้วยนะครับผม อันนี้กลางนะครับ เม็ดเดียวนะครับ กลาง เอส ซี นะครับนะครับ ไฮโลนะครับ แรงมากนะครับ ไฮโลนะครับอันนี้กลางนะครับ เสียงกลางก็ชัดนะครับเบสก็ได้ลูกนะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับนะครับนะครับ นะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับ นะครับสภาพนะครับสวยงามมากนะครับสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงอ่าปทุมธานีนะครับเนี่ย สวยงามมากนะครับเนี่ยครับสภาพนะครับลูกค้าดูได้เลยนะครับ มือดำนิดนึงนะครับขออภัยนะครับประกอบตู้นะครับ นะครับสภาพโคตรสวยนะครับเนี่ยครับ สวยจริงนะครับนี่ครับถุงนะครับ นะครับพวกถุงพวกอะไรนะครับก็ยังไม่ทันได้แกะเลยนะครับสภาพ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ขึ้นแน่นอนนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับใครไว้ใครได้นะครับก่อนเมษายนนะครับเครื่องหายากนะครับมือหนึ่งตอนนี้บริษัทหมดนะครับไม่มีของ นะครับใครที่กำลังมองหานะครับมาจัดได้เลยนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทที่ร้านนรัญศักดิ์เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับผม